ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พนัสยื่นศาลปกครองขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินพร้อมให้มีคำสั่งชั่วคราวยับยั้งระเบียบกกตห้ามผู้สมัครสวชี้เป็นการปิดทางให้ผู้มีอิทธิพลทุกระดับตบเท้าเข้าสภาเหตุลงทุนน้อยฝ่าสสส่วนชลณัฐยืนยันไม่ได้เคลื่อนไหวในนามของสีส้มก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้กกตเองนะครับก็มีอะไรให้เป็นที่สงสัยและทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่าไม่ชัดเจนหรือเปล่านะครับล่าสุดนี้นะครับก็มีการไปยื่นศาลปกครองนะครับให้มีการไต่สวนพิเศษในเรื่องนี้นะครับสามสิบเมษายนสองพศสองห้าหกเจ็ดนะครับณศาลปกครองกลางศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนายพนัสนะครับทัศนียานนท์ผู้ประสงค์จะลงสมัครสมาชิกวุฒิสภาและคณะได้เดินได้ไปยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพศสองห้าหกเจ็ดที่ศาลปกครองกลางทั้งนี้เอกสารในการยื่นคำร้องประกอบด้วย หนึ่ง ในคำร้องขอให้ศาลดำเนินคดี ขบวนการพิจารณาโดยเร่งด่วน สอง คำร้องขอให้ไต่สวนฉุกเฉิน สาม คำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งกำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ให้แก่คู่กรณีเป็นการชั่วคราวก่อนจะพิพากษา สี่ คำแถลงยืนยันที่อยู่ในการจัดส่งนะครับสรรพเอกสารให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้งหกคนและนะครับห้านะครับคำร้องนายพนัสทัศนียานนท์และพวกรวมหกคนประกอบไปด้วยนายไพโรจน์นะบุญสิริคำชัยนายถนัดธรรมแก้ว นางสาวนะครับชนธนัทกลิ่นสุวรรณนะนายนะครับสิริศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์และนายนิติพงษ์สำราญคงนายพนัสได้ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อมวลชนภายหลังว่า พวกเราต้องการให้ศาลพิจารณาออกเป็นคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวและขอให้พิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งรัดโดยขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้ออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวและทั้งนี้นะครับต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลโดยเฉพาะในระเบียบกกตว่าด้วยการแนะนำตัวข้อที่เจ็ดข้อที่แปดและข้อที่สิบเอ็ดที่เป็นข้อห้ามของผู้สมัครแนะนำตัวผ่านสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดีย ข้อห้ามต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ากกตไม่มีอำนาจในการที่จะสั่งห้ามให้เป็นระบบปิดนะถึงขนาดบังคับจำกัดสิทธิ์ในการแนะนำตัวของผู้สมัครมากเกินไปและต้องมีความสมเหตุสมผลและผลประโยชน์โดยรวมของประชาชนทั้งนี้เราควรจะมีสิทธิ์ในการแนะนำตัวผ่านสื่อโดยทั่วไปด้วยแต่กกตเห็นว่าให้แนะนำตัวผ่านผู้สมัครด้วยกันเองเท่านั้นอย่างนี้กกตใช้อำนาจเกินส่วนไปพนัสกล่าวคณะอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ยังกล่าวอีกว่าเราเห็นว่าสิทธิในการแนะนำตัวควรเป็นสิทธิเสรีภาพที่ทำให้ประชาชนทั่วไปเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปโดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญสวกำหนดให้เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยเหมือนกับสสดังนั้นสวก็ควรเป็นที่รู้จักของประชาชนว่าคนคนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรมีประสบการณ์อย่างไรไม่เหมาะกับ ไม่เฉพาะผู้สมัครด้วยกันเองเท่านั้น ถ้าศาลพิจารณาเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีถ้าในวันนี้ก็ได้ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นปัญหาซึ่งจะผู้สมัครไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่ทั้งนี้ผมไม่กลัวว่าการร้องต่อศาลครั้งนี้จะทำให้การเลือกสวยืดเยื้อหรือล่าช้าออกไปเพราะถ้าช้าก็ควรจะทำให้มีความถูกต้องอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้นะครับผู้สมัครสวกล่าวนายพนัสยังกล่าวต่ออีกว่าทั้งนี้ต้องดูว่าศาลมีคำสั่งออกมาอย่างไรจากคำสั่งของศาลจะทำอย่างไรถ้าศาลคุ้มครองระเบียบต่างๆของกกตไม่มีอำนาจนับออกไม่มีการบังคับใช้กับผู้สมัครสวระเบียบนี้ออกมามัดมือมัดเท้าของผู้สมัครสวโดยตรงแต่ตรงกันข้ามกับเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้มีอิทธิพลทั้งระดับอำเภอจังหวัดและประเทศที่เข้ามาสามารถทำอะไรก็ได้เพราะระเบียบเอื้อออกมาให้ปิดปากประชาชนหมดแล้วถ้าเขาจะเอาตำแหน่งสวจริงๆมันลงทุนน้อยกว่าการเป็นสสด้วยซ้ำไปทำไมเขาจะทำไม่ได้ว่าที่ผู้สมัครสวกล่าว ทั้งนี้เขายืนยันว่าตาม ระบอบประชาธิปไตยการเลือกสวมันควรเป็นระบบเปิดและให้สิทธิทางการเมืองของประชาชนแต่การมีสวจำนวนสองร้อยห้าสิบคนแล้วประชาชนไม่รู้อะไรเลยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตยการที่กกต.ออกมาระบุว่าได้เก็บข้อมูลที่ลงในระบบเซนนะครับไว้หมดแล้วมองว่านี่คือการข่มขู่นายพนัสกล่าวส่วนนางสาวชนณัฐ กลิ่นสุวรรณหนึ่งในผู้สมัครสวกล่าวว่าระเบียบของกกต.มีความขัดแย้งอยู่ในตัวเช่นบอกว่าผู้สมัครไม่สามารถหาเสียงกับประชาชนโดยทั่วไปได้แต่หาเสียงกับผู้สมัครด้วยกันได้คำถามคือเราจะแยกอย่างไรใครเป็นผู้สมัครในเว็บไซต์เซนต์มีการเปิดตัวผู้สมัครแต่ถูกกกต.ข่มขู่ให้นำข้อมูลออกทั้งนี้เว็บไซต์ไม่ได้ทำอะไรผิดส่วนที่ถามว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ที่จะเป็นสวสีส้มหรือเปล่านั้นต้องยืนยันว่าพวกเราไม่มีเราไม่มีสีสวมีสีไม่ได้ ต้องมีอิสระสิ่งที่เรายึดถือกันคือหลักประชาธิปไตยถ้าหลักการของเราบังเอิญไปตรงกับพรรคการเมืองใดก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกคำถามที่ต้องถามกลับก็คือพรรคการเมืองที่จะไม่เอาหลักประชาธิปไตยผิดปกติหรือเปล่านางสาวชนณัฐกล่าวนะครับขณะที่ยิ่งชีพอัจฉยานนท์ผู้จัดการโครงการไอรอกล่าวว่าหลังจากกกต.ได้ออกประกาศนี้ออกมานะผู้ดูแลเว็บไซต์เชนนะครับหกเจ็ดก็มีความกังวลมีความเสียใจก็ตัดสินใจนำข้อมูลทั้งหมดลงจากเว็บไซต์ก่อนข้อมูลผู้สมัครฝ่า หนึ่งพันสามร้อย ฝ่าคนนะครับตอนนี้ยังถือเป็นความลับและอยู่ในมือของทีมงานเว็บไซต์แม้แต่ผมก็เข้าไม่ได้แต่ถ้ามีข่าวดีว่าศาลคุ้มครองให้ระเบียบได้ถูกใช้บังคับเว็บไซต์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนายยิ่งชีพกล่าวนะครับก็อันนี้ก็เป็นบอกว่าอะไรที่งงเหมือนกันนะครับการเป็นนะครับสวนะครับเป็นตัวแทนปวงชนของชาวไทยแต่ห้ามให้ประชาชนรู้ ว่าเป็นใครมาจากไหนอาชีพอะไรงงมากๆครับกับการทำงานของกกต.มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ